โอเคเฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมนาย Yoshi คุงแล้ววันนี้อยู่กันในเกม Resident Evil 4 โอ้เจ้าข้าซาลาซ่าตายเหรอใช่แล้วอะไรเงี้ย แซลเลอร์ทำไม แป๊บหนึ่งนะ มันก็พูดเร็วซะเหลือเกินโอเค เดี๋ยวข้า <laughs> ช่างแม่งอะ จะเหมือนกับว่าจะเจอเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย นะ โอเค ซึ่งก็เมื่อกี้จะข้าม ฉากไปนะครับผม แป๊บนึงนะนึง ติดของ ไปเฮ้ย รู้สึกว่ามันเดินเร็วๆไงไม่รู้นะ ช่างมันนี่ก็ chapter ที่ 5.1 แล้วก็ใกล้จบกันไปแล้ว คลิปอัพ คลิมหรือคลิปวะไม่รู้เหมือนกัน โอเค ทำไมรู้สึกว่ามันเร็วๆไงไม่รู้ คุณผู้ชมรู้สึกไหม ช่างมันเถอะนะ reload ชึบ มันเป็นไรวะมันเร็วมากเลย ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องยิง ถามว่าทำไมถึงต้องยิงเพราะว่า เมื่อเวลา เราเดินไปปุ๊บศัตรูมันจะมาลุมเรานะครับ เฮ้ แอลลี่ก็โดนจับไปแล้ว ฮึบ โอเค โอ้โหพี่บึกบิ๊กไบค์ ทำไมบิ๊ก เอ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนอ่ะโอ้โห fuck ลีชิต จัดยา โอเค แล้วก็ชิวๆเข้าไว้นะครับเพราะว่ายาก็ มีตุนอยู่พอสมควร ที่ตั้งแต่นี้จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะเดินมา ไม่เห็นกูเปล่า เฮียนี่แม่งกวนตีน โอ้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  fuck it l มาเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ เดินมาเดินมาเดินมาแล้วเว้ยเดินมาแล้ว หวัดดีครับเน้นเน้นหนึ่งนัด แข่งกับกูเปล่ามึงกับกูใครยิงเร็วกว่า โอ้โหแม่งโอ้โหโกงมึงเอาปืนตบกวนตีนตายแล้ว ง่าย นึกว่าจะยาก โอเค ชุบชุบ รู้สึกว่าภาพมันจะเร็วๆหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปเร็วโอ้แหลกด้วย ขออภัยในความแหลกด้วยครับ เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้ลื่น อะไรขนาดนั้นคอมผมก็ไม่ได้ว่าสเปคจะแรงสักเท่าไหร่ก็ นะธรรมดา งั้น เฮ้ยเช็คดิ โอเค โอเค โหด้านล่างพันธมิตรแน่นอน โอ้5 บาท เหนียวไกนี่ มาดิมาดิ คิดว่ากูกลัวมึงลงไป ฟักโลดาโอ้โห โอ้นัดเดียวตายเลย โหลีออสกันเราไม่ธรรมดา อุ้ย โอ้ยใครวะใครวะพ่อมึงตายขออภัยนะครับอ่ะ What the heck ตายตายอีกแล้ว อะไรวะ ช่างมันช่างมันโอเคเริ่มใหม่ก็ดีนะถือว่าเป็นประสบการณ์ได้ตายเราจะได้จดจำ เฮ้ยเมื่อกี้กดเข้ากระเป๋าไม่ทันโอเคตายนะไม่เป็นไร ซึ่งผมก็ไม่ได้เทพอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ โอเคซึ่งสปอตไลท์ก็เสร็จละ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้จะหยิบเหมือนเดิม มาดิมาดิเดินมาเดินมาเดินมา ไอ้จริงอ่ะยิงนะ มึงมาดิมึงมาดิสัส อุ้ยหวัดดีครับหวัดดีครับมาดิมาดิ นี่ตายแน่นอนโอ้โหโกงโกงเอามือตบอะเอาปืนตบโอ้โหเมื่อกี้กระแทกหน้ากันเลยทีเดียว โกงโกงกูยังไม่เอาปืนเลยกูยิงนะ กูยิงกูยิง อือหือ เฮ้ย holy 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 shit รอดด้วย what the fuck สิอันนี้กระดิ่ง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 กระจ้า ตายซะชาวโลก โอ้โห มันไม่ได้ง่ายอะไรอย่างที่คิด แค่เรื่องตรงนี้ผมจะรีบเลยกันก็คงไม่เก็บของแล้วแหละ อ่ะนะ โอ้ fucking I n โอ้โห รัดปากีกะหรี่พาก้าไงทุยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเอาหวัดดีครับหวัดดีชาวโลกหวัดดีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว go go run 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 hurry up hurry hurry ไม่ว่าช่วงนี้ก็สับสนกับภาษาอังกฤษหน่อย ซึ่งเดี๋ยวคลิปตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย คือถ่ายวันที่1 เมษายนแต่ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะครับผมก็ นะรอกันไปก่อน แล้วแต่อู้ holy holy shit ไปเร็วไปเร็ว อ๋อ กดผิดนะฮะ ฮึบ อ๋อ จะกลับหลังทำไมล่ะ เฮ้ยมัน แมกนัมช็อกกระดิก เอ้ย แมกนัม ไม่ได้ช็อกกระดิ่ง หัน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  ตอนนี้ต้องหันเลเซอร์ตรงกับไอ้รูนี่นะฮะแป๊บนึง เราไปเรา go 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 แป๊บนึงกูลงไม่ได้ ซึ่ง part นี้ก็ไม่ น่าเบื่อน่าเบื่อนะ ไม่มีอะไรมากมาย เอา take อ้าว เจอ shotgun เฉย เอ้ย มันจะซูมหาหินด้านบนไหมวะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ไม่มีเว้ย อันแน่ ไปละ เฮ้ย สวัสดีครับ เน้น ได้ใจความ อะไรเหรอ เราจะ cast แบบเร่งรีบไปเลยนะฮะ cast ไม่เอาแบบว่า ช้าๆ ไม่เน้นเก็บของนะ เอาแบบว่าผ่านก็พอแล้ว แล้วก็เนื้อเรื่อง แต่เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยอำนวย หวัดดี เฮ้ย ตายยังวะ โห ซึ่งรีออสกันเราก็แรงอยู่พอสมควรนะ มานี่ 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 โอ้โห โอ้โห มาดิ มาดิ อ่ะ สงสัย damage 6.5 นะ อ๋อ ข้ามไปเร็ว โอ้ย แหลกมากเลยนะ อย่างนี้แหละ เครื่องมันไม่อำนวย เอาไอสัตว์ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ทำไม มันเร็วอย่างนี้วะ เฮ้ย ผมงงมากเลยนะ มันเร็วมากเลย ช่างมันเถอะ โอ้โห กระเด็นกันเลยทีเดียว อือหือ อือหือ อุลาภากี ลาภากี ส้นตีน แหลกมากเลยนะ สวัสดีครับ ถึงกระเด็นกันเลยทีเดียว เชียว เฮ้อ อะไรวะ อะไรวะ ยิงหน่อย โอเค เดี๋ยวกลับไปก่อน อ้าว ไม่เสียดายครับที่วิ่งมา โอ้ย ทางนั้นมีทางไปต่อ ไอ้ยะ เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย ปีนขึ้นไปคลิปอัพ คิมหรือคลิปไม่รู้ผมอ่านไม่ค่อยออก แมว โกลเด้น โอเค สงสัยเป็นอะไรทองทองอะไรเงี้ย นี่ก็โอ้โห รูปไม้สลัก หรือว่าก็สลักดีอยู่นะ part นี้ผมพูดเร็วไปหน่อยปะ พูดเร็วไปปะ ไม่รู้ดิ เร็วหน่อยก็ขออภัย นะครับ โอ้ยแหลก โอ้ย เครื่องเอ้ย เดี๋ยวมึงรอก่อน เอาไอ้นั่นวิ่งไปทำไม เฮ้ย มันวิ่งไปทำไม โอ้โห โอ้โห ของสูง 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 โอ้ย What the fuck say กระนิ่งนิ่งนิ่งกระนิ่งกระนิ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ของสูงมึงอย่าเล่นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหมึงเล่นของสูงมึงเล่นของสูง แดกๆไปเถอะนะครับเพราะมันได้ซีเรียสเรื่องยาอะไรอยู่แล้วแต่แดกนี่ไปก่อน ใช้ก้นดีกว่าน่าจะสะดวกกว่าไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย มึงยิงไว้กูเนี่ยมึงยิงทำไม แล้วไปแล้ว run run ฮูมันปาระเบิดนี่ ไปละ ไหนใครจะหือใครจะอะไรมามาเลย เอาล็อกเอาทำไมอ่ะ อ๋อกดสวิตช์โถ มันหากล้วยนะครับ เอา แป๊บนึง สวัสดีพ่อค้า You welcome ฮัลโหล merchant เพิ่งไปรู้นะฮะตอนแรกไม่รู้ชื่อมัน มันชื่อ merchant นะฮะ โอเคไมลอนขายไปไม่ต้องผสม แผ่นอะไร treasure สมบัติแผนที่เกาะนะครับก็ไม่ซื้อหรอก คือไม่จำเป็นโอ้โห Killer 7นะฮะ damage 25ซื้อด่วน ด่วน โอ้ยแป๊บนึง งง โอเค นี่ Killer 7เป็นปืนที่ตำนานที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ ก็โอเคอันนี้ไม่ต้องอัพแล้วแหละโอ้โห damage 6.5 ยังอึ้งไม่หาย แล้วก็ Striker ใช้บ่อยอัพแม่งเลย โอเคพอละ ตายไซสัตว์ <laughs> โอเคนี้ผมก็ต้องขอจบ part เพียงเท่านี้ครับโอเควันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอากดดิ